โอเค part ต่อมานะครับก็จะเป็นการอธิบายการใช้วิธีการ Newton Raphson ในการหารากของระบบสมการนะครับแม้ว่าชื่อวิธีการจะเป็น ชื่อคล้ายกันแต่ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันทีเดียวแล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นระบบสมการนะครับความซับซ้อนก็จะมากกว่าการเป็นคำนวณด้วยสมการเดียวเป็นอย่างมากเลยนะครับพูดได้ว่าวันนี้เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดของที่เราเรียนวันนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีระบบสมการนะครับ โจทย์เราเขียนในสไลด์นี้เขียนว่าเป็นระบบสมการไม่เชิงเส้นก็หมายความว่าเป็นสมการอะไรก็ได้นะครับสามารถแก้สมการด้วยได้ด้วยวิธีการนี้นะครับโดยที่รูปของสมการเนี่ยจะเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชัน f นะครับแต่ว่าเนื่องจากมันมีหลายสมการโดยหลักการแล้ว เรามีจำนวนตัวแปรกับสมการต้องเท่ากันถ้ามี n สมการก็ต้องมีจำนวน n ตัวแปรด้วยเช่นเดียวกันโดยที่ตัวแปรเนี่ยในรูปนี้กำหนดให้ ชื่อตัวแปรก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ เอ็น นะครับแล้วก็ชื่อของสมการก็เราย้ายข้างทุกสมการให้ไปอยู่ด้านซ้ายให้หมดด้านขวาเป็นศูนย์นะครับแล้วก็เรียกชื่อสมการที่หนึ่งว่า เอฟ หนึ่ง สมการที่สองว่า เอฟ สอง นะครับเป็นฟังก์ชันถึง เอฟ เอ็น มีฟังก์ชันทั้งหมด n ตัวหรือ n สมการนั่นเอง จากนั้นนะครับวิธีการ Newton Raphson สำหรับระบบสมการเนี่ยก็ใช้ Taylor Series เหมือนกันแต่ว่าเป็น Taylor Series สำหรับตัวแปร n ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา diff มีตัวแปร n ตัวเนี่ยเราต้อง diff ฟังก์ชันทั้ง n ฟังก์ชันนะครับเพราะฉะนั้นสมการก็เลย ดูยุ่งเหยิงมากนะครับโดยแต่ว่าผมอยากให้ดูแต่ภาพรวมคร่าวๆนะครับไม่ต้องลงรายละเอียดมากในที่นี้นะครับ ฟังก์ชัน f ยังอยู่เหมือนเดิมบวกด้วย diff แต่แทนที่ diff ตัวเดียวก็ diff เทียบตัวแปร x ตัวแรกนะครับสมมุติว่าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง delta เอ็กซ์ หนึ่ง บวกด้วย diff เทียบ เอ็กซ์ สอง คูณด้วย delta เอ็กซ์ สอง บวกเทอมนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเทอมตรงนี้จะมีทั้งหมดแทนที่จะเป็นตัวเดียวก็จะมี n เทอมด้วยกันนะครับ มีเทอมอยู่ n เทอม ในการประมาณอันดับหนึ่งก็จะเหลือเทอมอยู่แค่นี้นะครับแล้วจับเท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นเราก็เขียนสมการออกมาก็จะเขียนออกมาได้อยู่ในรูปของ summation derivative df by dx คูณด้วย delta x เท่ากับลบ fi ก็คือค่าของฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ซึ่งสมการอันนี้เนี่ย เราเราสามารถเขียนออกมาให้อยู่ในรูปของจากเราเรียกว่า Jacobian matrix นะครับ ก็คือจากรูปสมการด้านซ้ายนะครับ สมมุติว่า n เท่ากับสามแล้วกันจะได้เขียนง่ายนะครับ เราก็จะเขียนออกมาอยู่ได้ในรูปของ ดี เอฟ หนึ่ง by dx คูณกับ delta x เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ dfi by dj คูณด้วย delta x แต่ว่าผมรู้ว่ารูปแบบนี้มันดูยากนะครับ ก็เขียนเป็นรูป แบบนี้ดูง่ายกว่านะครับ ดี เอฟ หนึ่ง by dx สอง คูณด้วย delta x สอง ดี เอฟ หนึ่ง by dx สาม คูณ delta x สาม เท่ากับลบ f หนึ่ง นะครับ ไอตัว แมทริกตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า Jacobian นะครับ Jacobian matrix เนี่ยจะมีขนาดเป็นจัตุรัสเสมอก็คือจำนวนแถวกับจำนวนคอลัมน์จะเท่ากันนะครับ แล้ววิธีการดู Jacobian ตัวนี้เนี่ยวิธีจำก็ง่ายๆก็คือแถวแรกแถวแรกเป็นแถวของ เอฟ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวาเป็น เอฟ หนึ่ง ด้านซ้ายทุกตัวเป็น เอฟ หนึ่ง หมดเลย แต่ตัวนี้คอลัมน์แรกต้องคูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นด้านล่าง diff เทียบ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวที่คอลัมน์ที่สอง diff เทียบ เอ็กซ์ สอง คอลัมน์ที่สาม diff เทียบ เอ็กซ์ สาม แบบนี้นะครับ แถวที่สองก็เหมือนกันก็คือ เอฟ สอง หมดเลยนะครับ ด้านล่างเป็น delta x หนึ่ง diff เทียบ x สอง diff เทียบ x สาม แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการ ดู Jacobian matrix โดยที่ Jacobian matrix เราจะใช้ตัวแปรชื่อว่า j นะครับ แล้วก็ x เราใช้ตัวแปรชื่อว่า delta x นะครับ แล้วก็ f ด้านขวาใช้ตัวแปรชื่อว่า f นะครับ แล้วเราก็ ใช้ สมการเขียนสมการออกมาได้อยู่ในรูป Jacobian คูณ delta x เท่ากับลบ f แบบนี้นะครับ ทีนี้เราอยากรู้สิ่งที่เราอยากหาเช่นเดิมก็คือเราอยากจะหา iteration ต่อไปเราต้องการหา delta x นะครับ แต่เนื่องจากอันนี้เป็นสมการเชิงเส้นนะครับ เราก็สามารถแก้สมการเชิงเส้นได้ ไม่ยากนะครับ ซึ่งในบทต่อไปเดี๋ยวเราจะได้เรียนว่าเราแก้สมการเชิงเส้น ยังไงนะครับ J กับ F ตรงนี้คือค่าคงที่นะครับ เราก็ <coughs> คำนวณ เราก็ <coughs> คำนวณหา delta x ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือขั้นที่หนึ่งตั้งสมการและแก้ระบบสมการเชิงเส้นอันนี้นะครับ ขั้นที่สองนะครับก็จะเอา delta x ไปไปคำนวณหาไปบวกกับตัว x เดิม xk ก็คือที่ step เดิมนะครับบวก delta x ได้ x ที่ step ใหม่ออกมานะครับ โดยที่ x ตัวนี้คือเวกเตอร์นะครับที่มีค่าเท่ากับจำนวนตัวแปร แล้วก็ขั้นที่สามก็เช็คว่า error มันได้ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ไหม ถ้าได้แล้วก็หยุดทำ ถ้าไม่ได้ก็วนไปขั้นที่หนึ่งใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า step เนี่ยมันเหมือน Newton Raphson เลย แต่ตัวสมการ มีความซับซ้อนกว่า Newton Raphson ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ <coughs> การคำนวณนะครับ โดยที่เราใช้ ถ้าเรามีสมการสี่คูณสี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ คำนวณสมการสี่คูณสี่สมการเขียนฟังก์ชันออกมาเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ แล้วก็คำนวณ Jacobian matrix ออกมานะครับ Jacobian matrix ก็จะมีขนาดสี่คูณสี่ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็ ใช้ วิธีการในการ หา ตั้งสมการนะครับ j delta x เท่ากับลบ f ตรงนี้คือค่าที่แทนค่าลบ f นะครับแล้วก็แก้สมการหา delta x ออกมาได้ค่า delta x เท่านี้นะครับก็จะเอาไปคำนวณหา x ใหม่ x หนึ่ง ถึง x สี่ ตัวใหม่เนี่ยได้จากค่า x ตัวเดิมนี่คือค่าเริ่มต้น x หนึ่ง ถึง x สี่ เป็นหนึ่งทั้งหมดนะครับเท่ากับบวกด้วย delta x เท่ากับตัวนี้คือ x ใหม่นะครับอันนี้คือคร่าวๆวิธีการในการคำนวณเดี๋ยวเราไปคำนวณเองด้วยมือจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่พอเราได้คำนวณด้วยมือเองก็เดี๋ยวคงเคลียร์ชัดเจนครับ สำหรับการเขียนคอมพิวเตอร์โปรแกรมนะครับก็ เราก็เขียนโปรแกรม ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับโดยที่เริ่มต้น ผมเคลียร์แล้วก็ close รูปทั้งหมดที่มีนะครับ initial condition initial guess ที่เรามีสี่ตัวนี่คือโจทย์ข้อเมื่อกี้นะครับเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็กำหนด error เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเราตั้งเอาไว้ ว่า error ให้ น้อยกว่าเท่านี้แล้วหยุดได้นะครับ x เท่ากับ x ศูนย์ อันนี้คือตั้งค่า initial condition นะครับแล้วก็ให้วนลูปร้อยห้าร้อยรอบเห็นว่าถึงตรงนี้เนี่ยคล้ายกับวิธี Newton Raphson เดิมมากนะครับ j เท่ากับ Jacobian x ตรงนี้คือฟังก์ชันเรียกฟังก์ชัน Jacobian ซึ่ง ด้านนี้คือฟังก์ชัน Jacobian นะครับ x เป็นเวกเตอร์นะครับที่มีขนาดสี่ตัว แล้วเราเอา x ทั้งสี่ตัวมาคำนวณเป็น Jacobian นะครับตัวนี้คือ x หนึ่ง x สอง แล้วก็ก็มาคำนวณเป็นแมทริกซ์สี่คูณสี่นะครับ output ออกเป็น Jacobian f เท่ากับ sys function x นะครับซึ่ง ตัวฟังก์ชัน sys function ก็คือคำนวณค่าฟังก์ชันออกมาซึ่งฟังก์ชันจะมีขนาดสี่คูณหนึ่งก็คือเป็นเวกเตอร์สี่ตัวนั่นเองนะครับตัวนี้คือ เอฟ หนึ่ง แล้วก็บรรทัดมาที่สองคือ เอฟ สอง บรรทัดที่สามคือ เอฟ สาม และบรรทัดที่สี่ก็คือ เอฟ สี่ นะครับจากนั้น แก้สมการนะครับวิธีใน MATLAB เนี่ยแก้สมการเชิงเส้นมีฟังก์ชันที่สะดวกมากก็คือเขียนว่า dx เท่ากับ j แล้วใช้เครื่องหมาย backslash นะครับ แล้วก็ลบ f นะครับอันนี้คือการแก้สมการ j คูณ dx เท่ากับลบ f นะครับเขียนง่ายๆแบบนี้เองนะครับ จากนั้นบรรทัดต่อมา x เท่ากับ x บวก dx นะครับก็จะได้ x ใหม่เท่ากับ x เก่าบวก dx แล้วก็จากนั้นก็เซฟค่านะครับตัวนี้คือ x เดิมเป็นแนวตั้งสี่ตัวก็จับมาให้เป็นแนวนอนนะครับแล้วก็เซฟในตัวแปรชื่อ <coughs> x i ก็คือแถว i แถวที่เริ่มจากแถวที่หนึ่ง คอลัมน์ทุกคอลัมน์นะครับเซฟเป็นตัวแปร x จากนั้น error ก็มาเช็คดูว่า error เท่ากับ absolute dx dot หารด้วย x คูณด้วยร้อยที่ต้องใช้ dot เพราะว่าตอนนี้ x และ dx เนี่ยมีขนาด สี่คูณหนึ่งทั้งคู่ เราต้องการให้มันทำเป็นแบบเรียกว่าตัวต่อตัวนะครับ ก็คือเป็นทีละ element ตัวแรกคูณตัวแรกตัวสองคูณตัวสองนะครับ แล้วก็หา absolute เพราะนั้น e ก็จะมี สี่ ตัวด้วย ก็เป็น error ของ ตัวแปรแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็เอามาเช็คว่า max error ก็คือ error ตัวที่มากที่สุดเนี่ยต้องไม่เกิน ที่ค่าที่เราตั้งไว้ ถ้ามันเกินแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ก็วนลูปทำซ้ำใหม่ แต่ถ้าเกิดทั้ง สี่ ตัวน้อยกว่า error ที่ตั้งไว้ ก็จะให้เบรกได้นะครับ ก็จะหยุดโปรแกรมนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของ โปรแกรม MATLAB ของวิธีการ Newton Raphson สำหรับระบบสมการนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการรันโปรแกรมนะครับ พอรันเสร็จ x ก็จะได้ output ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่คอลัมน์แรกก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง คอลัมน์สองคือ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ ตามลำดับ แล้วก็แถวแรกก็คือได้จากการทำ iteration ที่ หนึ่ง iteration ที่ สอง นะครับ จะเห็นว่า สุดท้ายค่ามันเปลี่ยนน้อยมากก็คือลู่เข้าสู่คำตอบ อันนี้คือ solution ของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ ที่เราได้มานะครับ อยากรู้ว่าเป็น solution จริงไหม ก็ลองเอา เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ สี่ตัวนี้ลงไปแทนค่าใน สมการที่โจทย์ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าแทนแล้วฟังก์ชันเป็นศูนย์ก็แสดงว่ามันคือ solution ของโจทย์นี้จริงๆครับ โอเคก็จบ ในการบรรยายของ ภาคเนื้อหาของโปรแกรมนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำโจทย์กัน